สปอย LOOKISM ตอนที่ 553 จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมนะครับ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ Lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผม ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับ หรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ย สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับ เข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ DarkHeart เรียกได้ว่าหลังจากที่ผมนะครับผมสบประมาทนะครับภาคปูซานนะครับผมมาหลายครั้งนะถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ได้ดูคลิปสปอย LOOKISM ของผมรู้ว่าคลิป LOOKISM อื่นของผมเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าผมเนี่ยได้พูดไว้หลายครั้งแล้วว่าผมรู้สึกว่าภาคปูซานเนี่ยแม่งโคตรจะ mid เลยนะครับผมก็คือโคตรที่จะแบบธรรมดาเลยนะครับผมแบบแทบไม่ hype แทบไม่มีอะไรเลยนะจนกระทั่งมาในช่วงประมาณแบบ3ตอนหลังนะครับผมแม่ถ้าแบบเอาแม่นๆเลยก็คือ2ตอนหลังนะครับผม2ตอนหลังมาเนี้ย ผมพูดเลยนะ แม่งคือแบบถอนคำพูดอะ <laughs> คือผมถอนคำพูดจริงเว้ยและยิ่งพอมาตอนนี้อ่ะคือแบบผมบอกนะนี่คือตอนที่ดีที่สุดของภาคปูซานเลยเว้ยผมกล้าพูดเลย 100% ส่วนตัวสำหรับผมอ่ะผมให้เลยอันนี้คือตอนที่ดีที่สุดของภาคปูซานเต็ม10ผมให้สักแบบ 9.5 เลยอ่ะผมให้ 9.5 หรือผมให้10เลยก็ได้ประมาณนั้นเลยนะครับผมคือผมรู้สึกส่วนตัวเนี่ยชอบตอนนี้มากๆนะเอาเป็นว่ามันจะเป็นยังไงก็มารับชมคลิปกันเลยก็แล้วกันนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าเปิดตอนมาเนี่ยนะครับจะตัดมาที่ตัวของบุคคลปริศนาคนหนึ่งก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเราจะยังไม่รู้นะว่าคนนี้เป็นใครนะแต่ เอาจริงๆอะแม่งก็เดาได้แล้วแหละนะครับดูจากชุดนะแต่ก็เอาเป็นว่าผมยังไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครนะครับผมก็จะทำการรอบนี้แล้วกันรอบนี้ขอสปอยตามเนื้อเรื่องไทม์ไลน์บ้างนะครับผมมาเพราะว่าปกติเนี่ยบางทีจะมีแบบสปอยสลับไทม์ไลน์กันบ้างนะเพื่อความง่ายนะแต่รู้สึกว่ารอบนี้ขอสปอยแบบว่าตามไทม์ไลน์เลยกันแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์รั่วอะไรที่แบบว่าไทม์ไลน์แม่งสลับอยู่ดีก็ขอให้อย่าไปใส่ใจกันก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า <laughs> ช่องเรามันก็รั่วอยู่แล้วนะโอเคก็เอามากลับเข้าเนื้อเรื่องนะครับผม เรียกได้ว่านั่นแหละครับบุคคลปริศนานี้นะครับผมเขาก็มาที่ปูซานนะแล้วก็มาที่จุดเกิดเหตุนะครับผมที่จุนกูนะครับได้ทำการตัดนะครับผมไอ้มือปลอมนะครับของไอ้เจ้าเหล่าปูซานไปแล้วก็ หลังจากนั้นก็โดนกีแทบอกว่าสับเละไปนะนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับบุคคลปริศนาคนนี้เนี่ยก็มาที่จุดเกิดเหตุตรงนั้นนั่นเองนะแล้วก็คิดว่าชิบหายละเรามาช้าไปสินะฉันคงต้องรีบแล้วล่ะอย่างน้อยก็ขอช่วยได้สักคนก็ยังดีอะไรประมาณนั้นนะครับผมเสร็จปุ๊บภาพก็จะตัดกลับมาที่ fight นะครับผมที่เรารอมาอย่างยาวนานสักพักหนึ่งเลยนั่นเองนะครับกับ fight จินรัง vs กีแทนะครับผมซึ่งนี่จะเป็นในส่วนของเฟส2นั่นเองนะเพราะเฟสแรก เฟสแรกจินรังโดนกระทืบยับเลยนะครับผมมาเฟส2หลังจากที่จินรังตื่นขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะสำหรับพลังความโกรธนะครับที่จะแบบปกป้องพวกพ้องนะโอ้โหอย่างแรกนะที่ต้องชมคือ art แม่งคือสวยมาก art ผมให้10เต็ม10เลย art ผมแบบสวยมากคุณจะเห็นเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยตรงปกคลิปเลยนะครับผมก็คือแบบสวยมากนะครับส่วนตัวผมว่าสวยมากเลยนะครับผมยังมี art สวยๆแบบนี้เนี่ยอีกหลายภาพเลยนะครับผมแต่ว่า <laughs> มันจะให้มาแบบไปยัดในปกคลิปหมดมันก็ไม่ไหวไงนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างหนึ่งในภาพที่ผมมองว่าสวยสุดมาแต่ละภาพมาแปะไว้ในปกคลิปอะเนาะซึ่งก็เลยได้ว่านั่นแหละนะครับผมมาที่ไฟนะ รอบนี้เนี่ยพอจินรังตื่นขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห ก็ตอนที่ผมคาดการไว้เหมือนกันนะประมาณหนึ่งนะครับผมก็คือเปิดมาเนี่ยจินรังก็คือแบบซัดเข้าไปรัวๆเลยนะครับผมแบบพี่กีแทนเนี่ยถึงกับช็อกเลยนะ คือกีแทแม่งโดนแบบไล่ต้อนยับยับเลยนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยไอจินรังนะครับผมมันเอาขวานกีแทมานะครับแล้วจะสับเข้าหน้ากีแทแล้วนะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับว่ากีแทเนี่ยมันก็เก่งเทพอยู่แล้วนะครับมันก็เอามือรับขวานนะครับผมแต่ก็แบบว่าเลือดออกอะไรอย่างงี้นะรับไว้นะครับแล้วก็บอกว่าเองเนี่ยมันเก่งกว่าที่ท่านคิดจริงๆแล้วจินรังเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละครับตามสภาพครับพอรับขวานก็แย่งขวานกลับมานะครับแล้วจินรังก็โดนกระทืบครับนั่นแหละครับ จบข่าวนะครับผมแต่ art สวยมาก art สวยจริงนะครับก็เรียกได้ว่ากีแทชนะนะผมก็ตอนแรกผมก็เดาเอาไว้ผมไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะว่าผมได้พูดไปในคลิปหรือยังว่า ผมมีเดาไว้2กรณีนะครับผมกรณีแรกนะครับก็คือเสมอนะครับผมกรณีที่2นะครับก็คือกีแทชนะนะครับผมแล้วก็มันจะมีสักอย่างนี่แหละมาขัดนะครับซึ่งเหตุการณ์ของจริงเนี่ยมันก็เป็นแบบกรณีที่2เป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับอาจจะไม่เป๊ะขนาดนั้นแต่ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับผมก็คือมีสิ่งมาขัดจริงๆด้วยนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่มาขัดนั้นนะครับผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมแต่เป็นตัวของบุคคลปริศนาที่โผล่มาตอนต้นนั่นเองนะครับและเรียบร้อยครับกูเล่าสลับไทม์ไลน์เป็นที่เรียบร้อยนะไปตัดกลับมาก่อนนะครับผม <laughs> ก็เรียกได้ว่าในระหว่างที่กีแทเนี่ยมันกำลังจะฆ่าจินรังเลยใช่ไหมแน่นอนเพราะกีแทเนี่ยมันกะฆ่าตายหมดอยู่แล้วนะครับผมตัวกีแทเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเปิดมาครับเปิดประเดิมด้วยการสับแขนจินรังทิ้งไปเลยนั่นเองนะครับคือตอนนี้เนี่ยคือจินรังเนี่ยแขนขาดไปแล้วนะครับผมข้างหนึ่งนะเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะครับผมกำลังจะต่อที่หัวนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าป้าฮยองซอกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแล้วพยายามจะเข้าไปช่วยแต่ก็โดนคิมจุนกูมาขัดเอาไว้ด้วยการคิมจุนกูแม่งก็แค่ลงไปนั่งทับร่างฮยองซอกนะครับผมแล้วก็บอกว่าเองอย่าไปเดี๋ยวเองก็ตายด้วยอีกคนหรอกนะครับผมคิดจริงๆเหรอว่าเองจะสามารถชนะไอ้เจ้าปีศาจนั่นได้นะฟังให้ดีนะไอ้หนูฮยองซอกฉันน่ะเห็นแก่ที่ว่าเคยร่วมจิบน้ำชากาแฟกับนายอยู่หรอกนะก็ถ้าเผื่อใครจำไม่ได้นะครับผมจะเป็นในส่วนของภาคอิลแฮบริษัทที่4นะ <laughs> ที่เรียกได้ว่ามันเป็นนั่งจีบผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นน้ำชาหรือกาแฟมันเป็นนั่งจีบด้วยกันนะครับผมแต่ว่า <laughs> คิมจุนกูแม่งจับไตออกนะครับก็เลยตบฮยองซอกด้วยแก้วกาแฟนะ แก้วน้ำชานะครับผมแม่งคือแบบโคตรสุดจริงนะสำหรับคิมจุนกูนะหาอะไรแม่งก็ทำเป็นอาวุธได้หมดนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับมันก็บอกไปว่าเห็นแก่มิตรภาพตอนนั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็บอกไปอีกสาเหตุหนึ่งก็คือมันจะมีคนที่เศร้ามากๆถ้าเกิดสมมติว่านายตายหรือเป็นอะไรไปนั่นเองนะซึ่งก็ไม่น่าจะแบบต้องเดากันมากนะว่าเป็นใครที่ไหนนะก็เป็นตัวของพี่ปาร์คจงกองเราเองแน่นอนนะครับผมที่ตอนนี้กำลังอยู่ในคุกอยู่นะ <laughs> มีคนทำมีมนะครับผมว่าไอ้หนังสือที่แกอ่านตอนอยู่ในคุกอ่ะนั่นคือ Lookism <laughs> แบบนั่งอ่าน Lookism อยู่ในคุกไง <laughs> เขาเรียกว่า break the fourth wall นะครับผมซึ่งก็โอเคครับตัดเข้าเนื้อเรื่องนะก็นั่นแหละนะครับคิมจุนกูมันก็ห้ามพยองซอกเอาไว้นะครับพยองซอกก็เลยคิดว่าชิบหายและใครก็ได้มาช่วยจินลังทีนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับตัดกลับมาที่เมื่อกี้ผมเล่านะครับผมก็คือมาแล้วเองครับสำหรับบุคคลปริศนาคนนั้นนะซึ่งบุคคลปริศนาคนนั้นนะครับก็ได้เผยตัวออกมานะครับและเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับแต่เป็นตัวของลูกพี่คิมหยองนั่นเองนะครับหรือว่าคิมยองนั่นเองนะเรียกได้ว่า ลูกพี่คิมยองเนี่ยนะครับผมก็มาถึงที่เกิดเหตุนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าผมก็มีคิดไว้เหมือนกันนะว่าคิมยองอาจจะมาแจม arc นี้แต่พอแบบว่า ผ่านไปจนแบบจบ arc จะจบ arc แล้วแบบแกก็ไม่มาสักทีผมเลยคิดว่าก็คงไม่มาแล้วแหละนะครับแต่สุดท้ายก็นี่แหละครับตามชื่อครับแกมาเพื่อปิดสงครามนะครับผมซึ่งจุดประสงค์ของการมาครั้งนี้เนี่ยคือการช่วยคนนะครับผมนะเพราะว่าตอนจบเนี่ยก็จะมีการบอกไว้เลยนะครับผมว่ามาเราเริ่มจากการช่วยใครสักคนคนหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะต่อสู้เลยนั่นเองนะครับเพราะถ้าให้สู้ไปก็คงไปตายฟรีอีกหนึ่งคนฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติให้คิมยองที่ตอนนี้เนี่ยแม่งยังแบบไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับไปสู้ตอนนี้เนี่ยก็คือโดนตบยับแน่ๆนะครับผมฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าคิมยองนะครับผมมาที่เพื่อที่จะมาแบบว่า convince นะครับตัวของกีแทนนะพี่ชายสุดที่รักสุดที่ love ของเขานะ <laughs> นั่นแหละนะครับผมมาเพื่อจะมาช่วยนะก็คือไม่ได้กล่าวว่าจะมาแบบต่อสู้อะไรนะครับผมซึ่ง make sense แล้วนะครับผมก็บ่นมานะว่าในคลิปนะผมเคยบ่นไปเพราะว่าในคลิปแต่เอาเป็นว่าเผื่อยังไม่เคยบ่นแล้วกันคือผมมองว่าคิมยองอ่ะตอนก่อนพลังสายเลือดตื่นอ่ะแม่งเป็นแบบอะไรที่แบบผมชอบมากเลยในสไตล์การต่อสู้มันอ่ะคือแบบต่อสู้อย่างแบบใช้สมองอ่ะนะครับผมใช้สมองเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี Battle IQ สูงมากนะครับผมแล้วก็ในการต่อสู้แต่ละ fight เนี่ยยกตัวอย่าง fight เสี่ยวหลงอ่ะก็คือแบบว่า ใช้ trick ต่างๆนะครับผมจนเรียกได้ว่าเอาชนะเสี่ยวหลงมาได้ประมาณนึงนะนะครับผมจนกระทั่งเสี่ยวหลงแม่งบ้านะครับกระโดดลงตึกนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมชอบมากๆเลยนะอะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่พอมาหลังๆเนี่ยก็รู้ๆกันนะว่าอยู่ดีพลังสายเลือดมันก็ตื่นนะพอตื่นแล้วก็ไม่มีได้ไง Battle IQ อะไรอ่ะ นะครับผมแม่งคือแบบไปหมดแล้วอ่ะมีแต่แบบอยู่ดีๆก็แบบพลังสายเลือดตื่นต่อยตายตุ้มจบเนี่ยมีแค่นั้นนะครับผมก็เลยนั่นแหละนะครับรู้สึกผิดหวังนิดนึงเนาะก็มากันในตอนนี้นะครับผมเหมือนไม่รู้ยังไงนะจานปางแม่งก็เอากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมสำหรับความฉลาดของคิมยองนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ โชว์อะไรขนาดนั้นหรอกมันก็แค่ convince ให้พี่ชายเลิกฆ่าก็แค่นั้นแหละแต่ว่าก็ยังดีกว่าให้อยู่ดีแบบแกมาสู้แบบโง่ๆแล้วก็ตายแบบโง่ๆนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละนะครับเอาว่าจบคลิปแล้วนั่นเองนะครับผม อ๋อใช่เกือบลืมพูดไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแน่นอนแหละเนื้อเรื่อง spoil จุดสำคัญสำคัญไม่ค่อยมีแล้วนะครับแต่มันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมที่ผมทำการเสริมให้นะก็ระหว่างที่กีแทนะครับผมมันสู้กับจิรังอยู่นะครับมันมีคำพูดหนึ่งของกีแทบอกไปประมาณว่า เนี่ยพลังของเองเนี่ยจิรังทำให้ฉันนึกถึงที่เม็กซิโกเลยนั่นเองนะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการบอกใบ้นะครับว่าเม็กซิโกเนี่ยไม่มีคนเก่งๆอีกเพียบเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าก็เข้าใจได้นะเพราะว่ายังไงมันก็แบบทั้งประเทศเลยใช่ไหมนะครับผมคนเก่งๆก็ไม่ได้มีแค่เกาหลีนะอย่างที่แบบญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะมีแบบตระกูลยามาซากิใช่ไหมที่เห็นเป็นตัวท็อปนะครับผมหรือจากรัสเซียนี้นี่ข้ามไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์โซเฟียนะนี่ก็แบบตึงชิบหายเลยนะครับผมหรือจะเป็นแบบว่าจากแบบชาติอื่นๆนะเราก็เห็นกันแล้วนะครับจากในเรื่องหัวหน้าคิมอะไรอย่างงี้เนาะที่สเกลมันใหญ่ๆหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยผมมองว่า Lookism เนี่ยอาจจะขยายสเกลอีกหรือเปล่านะครับเป็นระดับโลกอะไรอย่างนี้เลยก็เป็นไปได้อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องมาดูว่าจะเป็นไงต่อไปนะใช่แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือกีแทก็บอกไปอีกนะครับผมว่ารู้ไหมว่าที่เม็กซิโกเนี่ยที่ฉันอยู่อ่ะเขามีการฆ่ากันทุกวันเลยนะเว้ยแต่ก็เขาไม่ได้ฆ่าเพราะว่าต้องการที่จะฆ่าหรืออะไรนะเขาฆ่าเพียงแค่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าความกลัวยังไงล่ะซึ่งความกลัวในที่นี้นะหมายความว่าอะไรนะหมายความว่าฆ่านะครับผมเพื่อที่จะให้แก๊งของตัวเองนะครับเป็นที่หวาดกลัวนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะ ไม่รู้จะ relate กับชีวิตจริงได้ขนาดไหนนะครับแต่คิดว่าทุกท่านก็น่าจะพอแบบเข้าใจได้นะครับผมอารมณ์แบบว่าแก๊งเนี่ยก็คือแบบไล่ฆ่าคนนะครับผมเพื่อที่จะให้แก๊งตัวเองแม่งดูใหญ่อ่ะจะได้ไม่มีใครกล้ามาหยามประมาณนั้นนะครับผมนะซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีอะไรอีกอะที่ผมสามารถเสริมได้อีก อ๋อใช่ไอพี่ตำรวจของตอนก่อนไม่ได้โผล่มานะนะครับผมตอนนี้พี่ตำรวจไม่ได้มีบทนะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าตอนหน้าเป็นยังไงนะจะได้มีบทหรือเปล่านะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับเอาเป็นว่า จบคลิปแล้วนะครับผมก็ตอนหน้านะครับเจอใหม่นะครับผมสำหรับอาทิตย์หน้าตอนบ่าย 3ตรงนะครับผมนะซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมเริ่มจะพูดลิ้นพันแล้วนะครับผมส่วนนี้ใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์กด sub อย่าลืมเข้า Discord มานะครับผมรอทุกคนเข้ามาอยู่นะก็ส่วนนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ